สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้กินหอยนาค่ะ หอยนาต้ม ค่ะมีน้ำจิ้มแล้วก็มีผักนิดหน่อยค่ะ มีข้าวเหนียวค่ะมีเป็นกระติกเลย กินกับข้าวเหนียวค่ะมาค่ะ มาเลย ดู หอยนา เขาบอกหอยนาค่ะก็หอยนา ไม่ใช่หอยเชอรี่นะคะหอยนา อืม น้ำจิ้มอร่อยค่ะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มอร่อยมาก อืมเข้ากัน หอยนาสมัยนี้หากินยากนะคะ นี่อร่อย น้ำจิ้มก็อร่อย อืม กรุบกรุบมาก อืม มีกระถินด้วยค่ะ อืม อย่างนี้เลยค่ะ หอยนาสมัยนี้หายากแล้วนะคะ ส่วนมากจะเป็นหอยเชอรี่ อืมอันนี้ติดก้นมันมาด้วย <laughs> ไม่ได้กินนานแล้วค่ะหอยนา อืม อืม ก้นมันไม่เอาค่ะ หอยนา เขาไปหามาจากไหนอะหอยนา ส่วนมากจะมีแต่หอยเชอรี่แล้วหรือว่าเขาเพาะ เขาเลี้ยง ทั้งจานตัวนี้ใหญ่สุด <laughs> ดูนะมันจะออกมาเป็นทั้งหมดไหม โอ้อุ้ยอันนี้ไข่ด้วยค่ะนี่ตื่นเต้น นี่มีไข่ด้วยเห็นไหมคะไข่ทางไหนทางนี้ค่ะเห็นไหมไข่มัน <laughs> ตื่นเต้น อืม กินข้าว ข้าวเหนียว มีตัวใหญ่ ลองลงมา <laughs> เอาไม่เลยออกมาไหมไม่ออก อร่อยจริงๆ ผักก่อนผักก่อน จิ้มทาไว้ กินกับผักผักกระถิน ผักกระถิน อืม ละมุนมากกรอบกรุบกรุบ ลูกใหญ่ลูกนึง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยออกมาทั้งพวงเลย กลัวดินค่ะ อีกเคี้ยวโดนดิน อืม นี่ อีกตัวนึง ตัวใหญ่สุด อืม อร่อย กรุบกรุบดีมากเลย อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ฝาไม่เปิด ตัวฝาเปิด ตัวนี้ค่ะ จิ๊บจิ๊บ จิ๊บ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  อืม น้ำจิ้มเขาอร่อยมาก ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย